สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำ น้ำพริกกันนะคะทุกคนนะคะ น้ำพริกปลาแห้งนะคะเนาะ เรานำ หอมแดงนะคะ แล้วก็พริก กระเทียมลงไปคั่วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะได้ปลาเล็กมานะคะ ปลาแห้งค่ะ เรามาทำป่นกันนะคะ ทุกคนทำป่นปลาแห้งกันนะคะ ทำน้ำพริกนี่กินกับผักลวกนี่อร่อยนะคะ เราก็นำพริกนะคะ หอมแดงกระเทียมลงไปคั่วให้หอมๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำใส่ครกเลยค่ะ ไปตำเลยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะเนาะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เครื่องเคียงนะคะเนาะนี่ค่ะ ปลานี้เราก็นำไปทอดแล้วนะคะ เราเริ่ม ตำให้ พริกกับกระเทียมหอมแดงให้ละเอียดก่อนนะคะ เราทำไปเรื่อยๆเลยนะคะเนาะ นี่ตำพริกละเอียดแล้วเราก็นำปลาลงไปนะคะ ลงทีละน้อยนะคะ ทุกคนนะคะเนาะ จะได้ตำได้ อันนี้กรอบๆแล้วนะคะ นี่เราทอดกรอบแล้วค่ะ ทานเล่นก็อร่อยนะคะ ทานกับส้มตำนี่ก็แซ่บนะคะ ปลาเล็กนี่ค่ะทุกคน เพราะว่าได้ของฝากจากน้านะคะน้ามาฝากนะคะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคนนะคะ กินกับข้าวเหนียวนี่หรือว่า ผักลวกค่ะ อร่อยมากนะคะ เราก็ตำไปให้หมดนะคะ ใส่ปลาเยอะๆนะคะ ทุกคนนะคะ ตำให้ละเอียดแล้วค่อยมาปรุงกันนะคะ น้ำพริกปลาย่างนะคะปลาแห้งนะคะ ตำไปเรื่อยๆนะคะตำเยอะๆตำแบบกินได้หลายวันนะคะนี่ เราก็ทำไปเลยจ้านะคะ นี่เราตำไปด้วยแล้วก็โคเลโคเลไปด้วยนะคะ เพื่อให้เนื้อปลาละเอียดนะคะ ตำเยอะนี่ก็ปวดแขนอยู่นะคะทุกคนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปรุงกันนะคะทุกคนนะ นี่อันนี้คือได้แล้วนะไม่ต้องละเอียดมากค่ะ จะได้กินได้นะกินเนื้อปลาได้นะคะนะ เครื่องปรุงเราก็ใส่แค่อันนี้ค่ะทุกคน น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านี่เราต้มสุกแล้วนะ เปิดยากค่ะ เปิด ปิดแน่นมากเลยค่ะ นี่เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ทัพพีใหญ่ๆนี่นะคะทุกคนสองเลยค่ะ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ปรุงแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ก็โคเลโคเลนะคะ โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนน้ำพริก ปลาย่างของเรานะคะ พร้อมทานแล้วนะคะทุกคนมาตักให้ดูนะคะ สีน่าทานไหมคะทุกคนนะคะ นี่กินได้หลายวันเลยค่ะ แล้วก็ใส่ กระปุกไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนรับชมค่ะ